ค่ะวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 3 เมษายน 2567 ตรงนี้ก็จะเป็นฝายตัวที่ 1 นะคะ บริเวณหน้าวัดบ้านบุญเจริญหมู่ที่ 1 ตำบลแม่ลาย อำเภอเมืองแพร่ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นเข้าสู่ฤดูแล้ง แต่น้ำบริเวณฝายเราก็ยังมีจำนวนมาก แล้วก็มีการไหลผ่านจากตัวฝายนะคะ ไปสู่ลำน้ำแม่ยมนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนู้นก็จะเป็นลำน้ำแม่ยม ก็น้ำเราก็จะไหลอยู่ตลอดเวลานะคะ ปริมาณน้ำมากเพียงพอที่จะ ทำการเกษตรแล้วก็อุปโภคบริโภค ซึ่งทำให้บริเวณ น้ำประปาของเรามีบ่อที่ตื้นขึ้น แล้วก็ดูดน้ำขึ้นมาใช้ในการอุปโภคบริโภคสำหรับพี่น้อง บ้านบุญเจริญก็ 300 กว่าหลังคา 1,000 คนก็ใช้น้ำได้ เพียงพอมากเลยค่ะ ค่ะวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 3 เมษายน 2567 ตรงนี้ก็จะเป็นฝายตัวที่ 1 นะคะ บริเวณหน้าวัดบ้านบุญเจริญหมู่ที่ 1 ตำบลแม่ลาย อำเภอเมืองแพร่ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นเข้าสู่ฤดูแล้ง แต่น้ำบริเวณฝายเราก็ยังมีจำนวนมาก แล้วก็มีการไหลผ่านจากตัวฝายนะคะ ไปสู่ลำน้ำแม่ยมนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนู้นก็จะเป็นลำน้ำแม่ยม ก็น้ำเราก็จะไหลอยู่ตลอดเวลานะคะ ปริมาณน้ำมากเพียงพอที่จะ ทำการเกษตรแล้วก็อุปโภคบริโภค ซึ่งทำให้บริเวณ น้ำประปาของเรามีบ่อที่ตื้นขึ้น แล้วก็ดูดน้ำขึ้นมาใช้ในการอุปโภคบริโภคสำหรับพี่น้อง บ้านบุญเจริญก็ 300 กว่าหลังคา 1,000 คนก็ใช้น้ำได้ เพียงพอมากเลยค่ะ